สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวคนกินหมูนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นแม่บ้านที่ต้องทำกับข้าวให้ครอบครัว หรือคุณจะเป็นร้านอาหารที่ต้องบริการอาหารอร่อยๆให้กับลูกค้านะคะ หรือว่าจะเป็นคนรับหมูไปขายต่อก็ตาม วันนี้เราอยู่ด้วยกันกับมาดามนะคะ มาดามเนี่ยมีเนื้อหมูสารพัดหลากหลายที่จะให้บริการนะคะ โดยคนที่สนใจอยากจะมาเป็นลูกค้าหรือว่ามาสั่งซื้อเลือกซื้อหมูคุณภาพดีๆเนี่ยค่ะ สามารถไปเลือกซื้อได้ที่หน้าร้านที่ตลาดรถไฟหรือตลาดพิมลชัยนะคะ มีร้านหมูใหญ่ ๆ มีสินค้าให้เลือกมากมาย หรือถ้าไม่อยากจะไปตลาดนะคะ สามารถเข้ามาทางช่องทางออนไลน์เนี่ยสั่งซื้อกับเราได้ที่ ไลน์ แอดคุณน้อง Pork Shop นะคะ ไลน์ แอดก็คือ แอดมาเป็นเพื่อนกับเราได้เลย มีโปรโมชั่นดีๆ แจ้งให้ลูกค้าทุกๆเดือนเลยค่ะ นอกจากนั้นก็ยังเข้ามาติดต่อสอบถามหรือว่าสั่งซื้อทางเพจร้านหมูคุณน้องโดยตรงก็ได้ ส่วนการจัดส่งสินค้านะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาซื้อสินค้าเองสามารถจอดรถหน้าตลาดแล้วเรามีบริการไปส่งให้ที่รถได้เลย หรือถ้าเกิดว่าอยู่ในจังหวัดรอบๆข้างนะคะ อย่างเช่นปัตตานีนราธิวาสเนี่ยก็สามารถส่งสินค้าโดยรถของบริษัทตามรอบส่งได้ หรือจะส่งไปทางขนส่งเอกชน อย่างเช่น Kerry Same Day ก็ได้นะคะ ส่งสินค้าถึงภายในวันเลยทีเดียว และสำหรับลูกค้าที่ห่างไกลออกไปนะคะ ไม่ว่าจะอยู่เหนือ ใต้ตะวันออกตะวันตกก็ยังสามารถสั่งสินค้าของเราได้นะคะ ถ้าเป็นของสดเนี่ยเราส่งกับบริษัท Inter Express นะคะ ส่งแบบแช่เย็นก็จะถึงมือของคุณผู้รับโดยสินค้ายังคงคุณภาพสดใหม่อยู่ค่ะ และสำหรับลูกค้าของเราค่ะ รับรองว่าต้องพิเศษไม่เหมือนใครอยู่แล้ว เพราะว่าเรามีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆให้ทุกๆเดือนเลยค่ะ